ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทย คำฮิตตามกระแสวันนี้เสนอคำว่า เชียงใหม่กับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ประกาศข้อแนะนำแนวทางมาตรการป้องกัน และลดผลกระทบกรณีฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน โดยให้ดำเนินการเป็นเวลา สาม วัน พร้อมประกาศเขตพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉิน เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนิรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ลงนามในประกาศจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องข้อเสนอนำแนวทางมาตรการป้องกัน และลดผลกระทบกรณีฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน มีความว่า ด้วยจังหวัดเชียงใหม่ได้ติดตามสถานการณ์หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ตั้งแต่วันที่ สี่ถึงแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีค่าเกินค่ามาตรฐาน อันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน เพื่อเป็นการเตรียมการป้องกันและลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและนักท่องเที่ยว จึงขอให้ปฏิบัติดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้หน่วยงานภาครัฐทุกแห่งนำระบบการทำงานที่บ้าน มาใช้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการให้บริการกับประชาชน และใช้ช่องทางการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เป็นช่องทางในการปฏิบัติงาน ข้อที่สอง ขอความร่วมมือสถานบริการ สถานประกอบการ ที่คล้ายสถานบริการ ร้านอาหาร ให้พิจารณาบริการห้องปรับอากาศเป็นอันดับแรกแก่ประชาชน เพื่อลดผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ข้อที่สาม ขอความร่วมมือให้บริษัท ห้างร้าน สถานประกอบการต่างๆ พิจารณาอนุญาตให้พนักงานทำงานที่บ้าน หรือทำงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนที่ไม่กระทบต่อกิจการของบริษัทห้างร้าน สถานบริการ เพื่อลดการออกนอกเคหสถาน ข้อสี่ ขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยว ปรับลดกิจกรรมนอกบ้าน ในช่วงที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน และหากมีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้าน ขอให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว สวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้ง ห้า ขอความร่วมมือกลุ่มเปราะบาง เด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้มีโรคประจำตัว ลดหรืองดกิจกรรมนอกบ้าน ข้อที่หก ให้หน่วยงานของรัฐพิจารณาเปิดบริการห้องลดฝุ่นให้แก่ประชาชน เจ็ด ให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ยังมีการเรียนการสอน และไม่มีห้องลดฝุ่น พิจารณาหยุดเรียนการเรียนการสอน และข้อที่ แปด ให้หน่วยงานภาครัฐที่มีสวนสาธารณะ ในความดูแลของตนเอง พิจารณาปิดพื้นที่กิจกรรมกลางแจ้ง ทั้งนี้ให้ดำเนินการเป็นเวลา สาม วัน ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจังหวัดเชียงใหม่จะได้ติดตามสถานการณ์และออกประกาศให้ประชาชนทราบในโอกาสต่อไป
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคำไทยมากขึ้น ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดี